ไก่
ไก่วะ
เอา
มาพี่เดียนี่บอกบอกเทศไอ้เบิร์ดบอก
เบิ่งมีมะเขือเทศนะสิ
ปลาอะไรพันว่าบอกเทศเนี่ยบอกพี่เขาได้สั่ง
อยู่ในตู้น่ะวะ
บอกพี่เขียวหรือเขียวป่ายังไม่ได้ถือบอกพริกเขียวนั่นน่ะ
ฮันเด้บักพริกแดงค่ะ
นี่มาพริกแดงนี่มันแซ่บ
เออเออในฝาตู้เย็นหั่นละแม่ดา
มะเขือเทศไม่มีนะ
มีบ่หาเบิ่งดูนี่นี่ละในเลาะในใต้ใต้หันหาเบิ่ง
มีมะเขือเทศยังไม่หมด
มีอยู่ไร
อยู่ตรงไหนล่ะเสือ
มีอยู่บ่มีกัน
เอาไหมกุ้งแห้งไหม
ตำบักหุ่งใส่กุ้งแห้งบ่
อ้าบ่หรอกมันเป็นตำไทย
อืม
ตำปลาแดกล้วนๆ
ร้านกระปูบ่มีบ่มะเขือเทศ
บ่เห็น
อยู่ในใต้ใต้ก็บ่มีบ่
ปูก็มีเด้อปูก็มีเด้อ
แล้วค่อยหาเองประดาหาอะไรไม่เจอหรอกค่อยหาเอง
ไปหาไปหาไปหาเจอ
เอาเขาที่บ้านหา
คอยว่าปรากฏเห็นอยู่นะ
ปรากฏ
ปลากด
ปรากฏเนาะ
ว่า คือปลากด
ปรากฏ
ปรากฏว่าเห็นอยู่
เห็นปลาแล้วเราค่อยระแวงเลย
โอ้ส่งของจนค่ำจนมืดเนาะ
ต้องพกกระสอบทรายนะค่อย
เขาก็เซอร์ไพรส์เพราะว่าเขาอยู่ใกล้บ้านเขา
ของใครครับ
พี่เสือ
อ้าวของเสืออีกแล้ว
ธนพล
โอ้ผู้ใหญ่ใจะดีส่งของมาให้แล้วธนพล
เจดีส่งของมาให้อีกแล้ว
โอเค
ให้ถูน้ำมนต์หรือเปล่าเพื่อจะดี
มีแต่แตงกวาจริงด้วย
บ่
นี่แหละจะผิด
เอาใส่มะเอิกนี่ก็พอ
เมื่อไหร่ของเราจะมาถึงเนาะผู้ใหญ่ใจดีเซอร์ไพรส์นี่เนาะ
โอ้จากรถคันหนึ่งจะไปไปไปสาบกับพ่อแห้งกับตัว
บาแมน
นี่นะอาหารแมว
อาหารแมว โอ้ยเหมือนผู้ใหญ่ใจะดีพ่อได้มากก็ซื้อไปก่อนตัวสีแม่อดบอกอืม
คุณยายใจดี
มันยังเยอะ
คุณพลเกาะไอ คุณจังเพ่ง คุณจังเพ่ง
พอละมันกันละไรเนาะหลายคนบอกหลายคนละโคกก็บอก
เอาหลายคนเหรอวะตามแล้ว
นี่วันนี้เก็บพริกในสวนมา
ผงนัวใส่เข้าไป
ทำอะไรดี เขียวใช่ไหม
อันนี้ต้องต้องตำนะตำน้ำพริก
ฮะ
ตามน้ำพริกเขียวบ่
ไอ้พูดบอกว่าใส่ผงนัว
ใส่ผงนัวเข้าไป
ค่อยไม่ค่อย
กระปูมา เอ้า
ไปเอาอย่าง
แสดงว่าเปรี้ยวเราไม่มีนะของนาวก็หมดแล้วบอก
คุณเด้อยู่ในกระโตกผมไปปลาป้าไทยบ้านมะนาวแต่ว่าใส่หมักเอิกกระส้มเหรอวะ
เออกระส้มก็ได้
นะ แล้วก็สมแสบแล้วนะ
คันเจ้าหมัก
เบิกไงมันยัง
เจ้าหมักเนาะมันพอกระเทือนของกันย่างเบิดนี่ละ
ข่อยจะอ่อนมักเอิกข่อยนะ
นี่นะไปที่บ้านซื้อมาเอาขามเปียกเลย
ว่าคำเปียก
บ้าฟ้าดังหุ่มๆเลย
ตำขายคือละคักเนาะนี่เอิกไม่รู้
ป้าดังเสียงรถไถโอ้ย
แม่นบอกคือหุ่มหุ่มจะรถไฟบ่มืดบอก
แต่ว่า เสียงรถไถ
ว้าดูดิ
เออหาเท่าไหร่สี่หมื่นแปดหมื่น
ใครทำหวาดเสียวจัง
แปดหมื่นนี่แหละน่ะ
แปดหมื่นก็แล้วแต่เราแหละแปดหมื่น
เสือเอ้ยเจ้าคือตั้งกล้าตั้งแท้
ทำหวาดเสียว
แปดหมื่นที่ไหน
แล้วนั่นไงสองเครื่อง
นี่
แปดหมื่นห้า
ไง เรื่องอะไรน่ะ
โอ้ไว้สูงๆเหรอ
แปด
แปด
เออ
หมื่นห้า
หมื่นถูก
ปุ๊นี่ของผู้ใหญ่ใจดีแล้วให้พี่มาสองร้อยยี่สิบ
แต่คือสร้างเห็ดแท้
โอ้ยว้าว
แต่คือสร้างเห็ดแท้
ค่าเตี๋ยว
จ่ายแล้วบอ
เอา
อ๋อ ใช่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 
งงอะไรเนี่ย
ให้หนูสองบาท มาแล้ว
เขาไม่มีเงินหนึ่งบาททอนผู้ใหญ่ใจดีก็เลยให้สองบาท
แล้วแล้วแล้วหนูต้องให้เท่าไหร่
สองสองศูนย์
สองสองศูนย์ป้ากลิ่นตวงค่ะ
กินตวงตวง
อายเข่าทนทวนแล้ว
อืม
เอานี้หอนๆก็มีพ่อ
ได้กลิ่นหอมอะไรอ่ะ
หอมปลาร้า
ข้าวเหนียวฮ้อนๆตำบักหุ่
อืม
อ๋อได้กลิ่นหอมปลาร้า
ง
ปลาร้าต้วม
ได้กลิ่นปลาร้านัวนัว
กระปู เอ้ยใส่ระบอกกระปูค่ะ
ยังยัง
ได้กิน
ป้าทำเมนูอะไรนะคุณสุวรรณานะตำเอ้ย
ได้กินปลาร้านัวนัว
ส้มตำครับผมนะ เมนูส้มตำนะฮะ
ตำบักรุงตำบักรุง
นี่มะเขือโอดอึก
เมื่อยจบเจอเราแถวหลอกเพื่อนเลย
แบงเลยนี่
จะไปเวียดนามอีกบ่
หรือจะไปทางไหนทางนู้นก็เรียกทางนี้ก็เรียกแต่เอาเอาเอาย่ามากระสอบหนึ่งป่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะติดด่านให้กำลังใจแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ
เพราะเราเอามาไม่หมด
เนี่ย
สมได้สมได้ภาษา
ข้าห้อง
แตงได้
มึงจะรับสนิทได้หมดเลย
ฟ้าร้องคลื่นคลื่นฟ้าร้องคลื่นคลื่น
ต้องฟ้าลองยังได้เจ้าละลองเมื่อกี้นี่
โอ้ยยุงกัดเนาะพี่น้อง
นี่
ตามกันนะ
ยัง
เส้นบะหมี่เขียว
ปลาร้า ปลาร้าหอมจริงๆ FC ปลาร้าหอมมาก
ทักทีน่ะละ
หยกอะไรนะ
เลย
มีหยก
เออ
ตาจะไม่เห็นหงเลยผม
บ่
ปลาร้าหอมจริงๆเนาะ
เขาก็นั่งเศร้าเมื่อยเขาแล้วเนาะ
หอมปูดอง
ปูดองดองเอง
ไปออกมาแล้วโอ้ เขาจะเอาเมื่อเบิดแล้วอ่ะ
เอาเมื่อไม่เบิดก็เอามาสองป้าในบ้านก็สอง
ถามมาเอ้า นอนเองแม่งอยู่กระสอบหนึ่ง
เออเอามาไม่ได้มันหล่น
เอามาไม่ได้โต๊ะตูมเนาะสองเธอ
นะนะตัวนั้นไม่เป็นแกะได้ เอานี่
อันตัดตัดกองไว้ให้กับบ่หอบไปรถให้กันได้เลยนี่
แต่ว่ามันระเบิดเอามามาระเบิด
จ้ารถไถไปไปหอบ
เมนูส้มตำกับ
รถตะลี่ดีวะ
อาหารทะเลทอด
อ่าอย่างแซ่บ
ไม่สม
อยากแซ่บอยากแซ่บใส่อีกบ่อืม
ตามบริบทเฮ้ย
มาตามเบิดนี่บ่ตามเบิดเลย
ตาม ตามรอบสองเอาก็ได้
ไปไปหน้าฝรั่งมาเลยฝรั่งมัน
ว่าเบิดนี่บ่
พลังแอปเปิ้ล
ตามเบิดสิได้เติมปลาแดกอีกเด้
เออเติมปลาแดกเลยตำเทื่อเดียวนั่นแหละย่าจะคือได้ขอแน่
ฝรั่งแอป
อืมเอามาละแป้นเพื่อ
เปิ้ล
มันก็แย่งขางตากำลัง
ลุงเต้านะคะ
ขอแน่จะไปใส่น้ำพริกกะปิ
เกิดตัดมุงได้เลยนี่
อืมแต่ว่ามันอะไรเรื่องเอาโลดเอาไป
ใส่เกลือหน่อยนึง
ต้มคือเดียวปะ
ป๊าดย่ามาจังหน่อยหาหน่อยใส่เบิร์ด
ไม่ไม่บ่เอา
ใส่ปลาแดกเข้าไป
ว่ามันหลายก็ยุบนะ
เอาไอ้เนี่ยไอ้ตัวเป็นต้อนนะเด้มาใส่ถึง
ส้มตำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สูตร ลุงป้า
บ่ใส่บ่
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ปลาร้านัว
บ่ใส่เพิ่นเอาแต่อันนี้
ปลาทูนี่บ่ยอมให้กิน
เอาทำต้มมันไม่ทำกรอบนี่ทำไมรสชาติมันก็ตัดกัน
ที่ไหนทูน
เอาเอาทูมากินกับตำบักหุ่งดีกว่า
อันนี้ก็
ฮัลโหล
ตำส้มตำ
ทูนทูนเอาทูนไหมป้า
หืมอะไร
เอาทูมากินกับตำ
ใส่
แต่มัน
บักหุ่งดีกว่า
มะละกอลงไป
ไม่เปรี้ยว
เดี๋ยวเราจะเช็คสภาพอากาศในค่ำคืนนี้ที่
หอม
นั่นเห็นไหม
บ้านเรานะ
น้ำมัน
เติมเช็คพี่เสือ
อากาศกุดเรือคำ
ๆโอ้เสียงพูดกองกอง
เติมเช็ค
ทำไมเหรออุณหภูมิ 28 องศา
กองกองเสร็จแล้ว
เสืออัดคลิปอยู่
โอ้ โหตอนนี้นะมาตุ้มโฮมยามแลงนะ
หืม
ตำ
พี่
ไม่
ส้มตำ
เสือ
เกี่ยวไม่เกี่ยว
พี่เสืออะไรไปเช็คผิดที่ ที่ต้องเช็คจำปาดงนาลุงพล
ห้าสิบเปอร์เซ็น
อย่าง
ห้าสิบเปอร์เซ็นตอนนี้ฝนตก
ที่ไปเช็คกุลคำมันก็ก็เป็นกุลคำมาเนาะ
โอ้ เขาเส้นเขาเส้นเข้มไปเลยฮะ
นั่นมันอยู่ในเขตเดียวกัน
เสร็จผักเสร็จผัก
พอดีจำข้าวเหนียวไง
ไม่ตกบางที กิโลไปมันตกบางทีตก
เออเออใช่น้ำไม่ตกหมดแล้วทำให้ตก
น้ำเปลือกมึงเพราะอะไรมันบ่เนี่ย
หมดแล้ว
ตัวตัว
อ๋อมักเอิกหาหน่วย มักนาวสองหน่วย
เอาถกตัดก่อน
ต้องใช้น้ำตาลซะ
มักหน้ากับบ่มีน้ำมันบ่ใส่น้ำตาลมันหวานอยู่แล้ว
ไงมีน้ำที่เอาไปล้างน้ำไปเลย
อืมบางน้ำมักหน้าก็จะใส่ปกติมาห้วยคือตำทะเลกะหินน่ะ
ก็เทใส่กอนกับห้อยไง ตั้ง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 กระทะไว้ต้องปิดนั่นเลยปิด
หน้าอ่อนมันเหลืองเหรอ
ฉันเพิ่งแย่งไปใส่ป่า
หน่อย ปิดยัง
เอากลับมาเลยเลย
ผ่อนเสียงผ่อน
ไม่ได้เอาไปซ้ำ
อะไร
กระทะใส่
แห้งโหนตัวเดียวเนาะ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆกับหมกหุ่งแซ่บๆ
เข้มๆกับว่านัวเด้อ
เค็มๆนัวๆนั่นแหละ
มีข้าวเหนียวสองสี
ตำหุ่งไปใช่ไหมนั่นบ่มีคนน้อยเจาะมาที่ตำคือตอนเย็นเหรอแม่ที่พูดอะ
ถ้าลูกข่อยก็ยังบ่เมื่อ
แมว แมว ลูกหายตามแล้ว
ไม่รู้
แม่ถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง
แม่ถ่ายคลิปแบบนี้สวัสดีค่ะคุณวันสวัสดีสวัสดีพรสวัสดีค่ะ
แม่ถ่ายคลิปอยู่ลูกเอ้
คุ้มกันด้วย
แบ่งมาเพื่อน
เอาห้วยทำแมงหมักกระถิ่นล่ะ
แล้วแบ่งน้ำมันถ้วยน้อยนั่นแหละ
แล้วหมอปลาบอกก็หมอปลา
อืม เยอะมากเลยอ่ะ
ดูดูดู
คิดมา
แซ่บๆพี่น้อง
มันเยอะมาก ๆ เลยสำหรับส้มตำมือนี้
คุกกี้ก็อุ่นหมกปลาใหม่
ต้องบอก
อ่ะอ่ะเสื้อจานนี่แต่เราเอาอันนั้นเราเอาอันนี้เสื้อหมอปลาเสื้ออันนี้
มันไม่คุ้มหรอกมันจะเป็นอยู่หรอกเอาน้อยๆก็ได้ไม่เอาหลาย เอาปลาที่ไม่ใช่น้อยๆนะ
ตัวนั้นก็ขมนะ
ผม
ตัวตัวนี้ละตัวนี้ล่ะ
อะไรจ๊ะ
แม
สอง่ตัวนี้มันไม่เล่นกันเฮ้ย
ปลาหมึก
อาหารทะเลลงกระทะ
เดี๋ยวค่อยก็จะทอดของค่อยมั่ง
อะไรอ่ะ
ทอดมัน
ทำนี้แล้วเนาะ
ทอดมัน
ทอดมันปลาซิว
อ๋อที่สับโป๊ะโป๊ะโป๊ะนั่นบ่
เออ แต่ทอดไม่เยอะหรอก
ถ้าผมไม่นุ่งเขาไม่ไปเอ๊ะ
เฮ้ย
ถ้าผมไม่นุ่งก็ได้
กล่องเข้าทำไมมันมืดจัง
ทอดเขาเผ็ดสอง
มืด
สาม
ก็ยัง
ล้างอ่ะล้างมันไม่มา
โอ้โหนี่นะคะทอดปลาหมึก
เปิดอันนั้นเนี่ยเออเปิดไฟเนี่ยมันมืดมันไม่แจ้งเลย
โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ